I T Corner.
กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของ ไอ ที Corner นะคะ หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจที่จะศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิตแล้วแล้วก็ ITCORNER ช่วงนี้จะแนะนำอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ครับ อันนี้ก็ต้องต้องย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนั้นท่านรองศาสตราจารย์รังสรรค์แสงสุขท่านเป็นอธิการบดี ท่านก็มีวิสัยทัศน์มองเห็นว่าต่อไปในอนาคต ไอทีนี้จะเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตของคนและสังคมเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นท่านก็บอกเราควรจะมีหลักสูตรในระดับปริญญาโททางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเตรียมกำลังคนนะครับด้านไอทีไปสนองความต้องการของประเทศ ก็ได้ตั้งทีมงานขึ้นมาร่างหลักสูตรนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคณาจารย์ภายในมหาวิทยาลัยของเราผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะครับ จากทั้งภาค เอกชน ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคมหาวิทยาลัย เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยกันร่างว่าหลักสูตรที่เหมาะสมที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ในที่สุดเราก็ได้หลักสูตร สำเร็จออกมาได้รับการ อนุมัติจากผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ทางสกอ.ก็เห็นชอบในหลักสูตรนี้ ก็เริ่มเปิดเรียนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จนถึงปัจจุบันก็เริ่มรับรับรุ่นที่สี่แล้วนะครับ นั่นนั่นคือที่มา โครงสร้างหลักสูตรเนี่ยจริงๆแล้วทางผู้ใหญ่ได้เน้นว่าขอให้ให้เน้นไปทางด้านการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศเป็น ไอ ที เอ็ม อันนี้ในตอนที่เราที่ทำหลักสูตรกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคนที่ร่างหลักสูตร อาจารย์ที่ร่างหลักสูตรเป็นเป็นนักคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามใส่เนื้อหาอะไรที่เป็นภาคทฤษฎีเยอะพอสมควร ตอนหลังเราก็มีการปรับนะครับ เราก็ปรับสอนไปแล้วก็ปรับกันไป เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยโครงสร้างหลักสูตรก็จะมีอยู่สี่ด้านด้วยกัน ด้านแรกเป็นหมวดวิชาที่เราเรียกปรับพื้นฐาน ก็จะมีพวกภาษาอังกฤษ พวกหลักการเทคโนโลยีสารสนเทศ และก็โปรแกรม พวกนี้พื้นฐานนะครับ เราไม่คิดหน่วยกิต ก็เนื่องจากว่าเรารับบุคคลจากหลากหลายจบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้มาเรียน แล้วเราจะต้องทำพื้นฐานให้เท่าเทียมกันก่อนถึงจะเริ่มได้นะครับ หมวดที่สองเป็นหมวดวิชาความรู้คู่คุณธรรม นี่เป็นวิชาบังคับเลยคนจะต้องออกไปอยู่ในสังคมไม่ได้นะครับ แม้ว่าวันวันหนึ่งเราจะเกี่ยวข้องกับ ไอ ที เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ แต่พอกลับบ้านหรือไป มีกิจกรรมทางสังคมยังจะต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์อยู่ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง มีความรู้สึกนึกคิดในเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์นะครับอีกวิชาหนึ่งคือวิชาบัณฑิตศึกษานะครับอันนี้ก็คือขัดเกลาและเปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ของคนที่จะเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาว่าจะต้องเป็นผู้ที่สามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับถ้าเป็นปริญญาตรีนี่เราก็ไปนั่งเรียนอาจารย์จะเป็นคนสอนใช่ไหมแต่ว่าในระดับบัณฑิตมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องเรียนรู้ว่าเราจะเรียนรู้เพื่อหาความรู้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นก็ก็พวกนี้จะเป็นวิชาบังคับพื้นฐานที่จะต้องเรียนอีกกลุ่มหนึ่งคือวิชาแกนบังคับอันนี้จะไปเน้นไปทางด้าน ไอ ที โดยเฉพาะนะครับสุดท้ายอีกหมวดหนึ่งหมวดที่สี่อันนี้ก็จะเป็นหมวดวิชาเลือกก็จะเป็น ไอ ที เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะมีวิชาเลือกทางด้าน ไอ ที แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักศึกษามี background มาอย่างไรเขาก็สามารถจะเลือกตามตามความต้องการของเขาได้นะครับอันนั้นเป็นเป็นโครงสร้างทั่วไปครับ สำหรับกระบวนการเรียนการสอนนะครับเอาสถานที่ก่อนเราใช้สถานที่ของสถาบันคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับกระบวนการเรียนการสอนนั้นเราก็ใช้การบรรยายการฝึกปฏิบัติทำ case study การอภิปรายแล้วก็มีศึกษาดูงานด้วยนะครับศึกษาดูงานนี้เราศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับแล้วก็มีร่วมประชุมสัมมนาต่างๆเมื่อรุ่นแรกที่เราไปก็ไปประเทศญี่ปุ่นอันนั้นก็ไปดูถึงต้นตอของเทคโนโลยีนะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นักศึกษาก็ได้ประสบการณ์ต่างๆเยอะนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเลยนะครับว่ารามคำแหงของเราเปิดเป็นตลาดวิชาเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่มีคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับสอดคล้อง กับหลักสูตรแต่ละหลักสูตรเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีการปิดกั้น นักศึกษาที่จะมาเรียนถ้าท่านจบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้นะครับทุกแห่งที่มาเป็นมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่ทางรัฐบาลรับรองเราก็รับเข้ามาเรียนได้เลยนะครับอันนั้นคือคนที่เข้ามาเรียน ที่จะฝากก็คือว่าหลักสูตรเรานะครับอย่างที่เป็นปรัชญาของหลักสูตรก็คือต้องการผลิตกำลังคนที่ไป สนองตอบสังคม ไอ ที สังคมสารสนเทศของประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่จบไปแล้วตอนนี้จบไปแล้วหนึ่งรุ่นได้รับปริญญากันไปแล้ว หลายคนก็กลับมาพูดคุยนะครับว่าที่เรียนไปเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับตอนสมัยเรียนก็อาจจะ รู้สึกลำบากใจหงุดหงิดบ้างเพราะทำการบ้านเยอะแล้วครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็ให้งานให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะของคนเรียนทั่วไป นะครับเมื่อตอนเรียนถ้าทำงานหนักก็รู้สึกจะหงุดหงิดไม่ค่อยสบายใจ แต่เมื่อออกไปทำงานแล้วจบไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นคุณค่าของการเรียนตรงนั้นนะครับว่าเอ๊ะถ้ารู้อย่างนี้ย้อนกลับไปได้ ก็จะเรียนหรือจะทำงานทำงานให้หนักขึ้นตอนเรียนเพราะว่าเสียดายโอกาสเสียดายเวลา เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าทั้งนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็นักศึกษาที่ตั้งใจจะมาเรียน ก็เมื่อถึงเวลาเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้ทางด้านไอทีนี่มันมันก้าวหน้ารวดเร็วมาก สิ่งที่เราสอนนี่เป็นเพียงพื้นฐาน และเป็นเพียงที่ กระบวนการที่ท่านจะเอาไปเรียนรู้ต่อไปเท่านั้นเอง เราไม่สามารถสอนความรู้ให้ได้ทั้งหมด เพราะความรู้มันเปลี่ยนทุกวัน เพิ่มทุกวันพันก็ฝากให้ตระหนักตรงนี้ ครูบาอาจารย์ที่เราเชิญมาสอนนะครับ เราเชิญมาจากจุฬาก็มี เชิญมาจากเกษตร เชิญมาจากลาดกระบัง เชิญมาจากศิลปากร เชิญมาจากหลาย ๆ ที่นะครับ ที่เราไปไปเชิญท่านมาเราก็ดูว่าคนไหนที่มีชื่อเสียงนะครับ เราก็เชิญมาจาก เน็กเทค ก็มีนะครับ เป็นแหล่งที่ทำงานวิจัยเยอะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์พวกนี้ลูกศิษย์ของเราได้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าขอให้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะทำงานหนัก จากการบ้านและจากประสบการณ์ที่ทางอาจารย์มอบให้แล้วกัน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
จากการที่เราเข้ามาศึกษาเนี่ยมันทำให้เอาความรู้ที่เราได้เรียนเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจเรา ได้อย่างตรงประเด็นนะครับ แล้วก็สามารถที่ต่อยอดทางธุรกิจได้ครับ
ได้หลาย ๆ อย่างครับ ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งความรู้นะครับ และก็ได้ติดตามเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ได้รับจากอาจารย์ผู้สอนผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
สถาบันที่นี่ได้จัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในสายสารสนเทศด้วย ทางมหาลัยจะเตรียมอาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เฉพาะด้านในทุกทุกสาขาวิชานะครับ แต่ละท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาเป็นศิษย์ของสถาบันแห่งนี้ครับ